โอเค สวัสดี user user ดิ user ทุกท่าน วันนี้ก็มาเล่นแบบ PARKOUR แล้ว เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิป <laughs> เมื่อวานก็หา map อยู่นะครับ ก็เออไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยเมื่อวานเลยแบบ อ่าฮะ นะฮะจัดไปกดเกิด คลิกขวา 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 นะฮะ strip เยี่ยม แบบนะ ผมโหลดเวอร์ชันอ่า วี หนึ่ง ของ map นะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ แจมเห็น ดี เอ็น แล้ว นี่ผมปรับปรับ ใกล้ๆแล้วไม่เครียดปรับไกลๆนะฮะ โอเคจัดไป เล่นกัน เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ใจเย็น โอเค game mode จัดไป โอ้ย อ้าวเฮ้ย อันแรกก็ไปแล้วนะฮะ อันแรกก็อ้าไม่ทำไปไม่เล่น <laughs> เล่นดีๆจะบอกไม่เล่นตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นงี้เลยเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องอย่างงี้นะ เอานั่งจัดตัวกัน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อาจารย์ <laughs> ยัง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  เฮ้ย โอเค เยี่ยม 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 โอ้ทำไมมีรั้วเยอะจังวะ ฮะ นายทำไมมีรั้วเยอะยัง ไปทางนี้เหรอ อุ้ย อุ้ย โอ้โห เล่นยากพอสมควรนะเนี่ยรั้วเนี่ย อุ้ย ทำไมมันรั้วมันเยอะจังอ่าทำไมรั้วมันเยอะจัง ฮะ ฮะ <laughs> เดี๋ยวเสียวว่ะ เสียวตกนะเนี่ย โอ้ย ไอโย อุ้ยโนโอ้โห โอ้ my god เฮ้ย อันนั้นอันสุดท้ายด้วย คือแค่นั้น เจริญ เจริญครับผม เจริญ เจริญ โอ้ my god ไม่เอาไม่เสี่ยง เดี๋ยวตกอีก โอ้ย ไม่เสี่ยง โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my โอ้ โอ้ เมื่อกี้ตกตรงเนี้ย คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ อ๋อ ทำใจล่มๆครับทำใจล่มๆเดี๋ยวตกอีกไม่เอา ทำใจล่มๆทำใจล่มๆตรงนี้แหละตรงนี้แหละนั่นแหละอีกแล้วล่ะ <laughs> Oh my god โอ้ หายใจครับหายใจดีๆหายใจดีๆหายใจดีๆ ถึงตรงนี้แล้ว โอ้ โอ้ทำไมต้องติดตรงนี้ด้วย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่นะเว้ยดู โอ้ my god มาตัดต่อตัดตัดตัดโอเคมาตรงนี้อือหือ โอ้ เฮ้ยอุ้ยได้แล้วหนึ่งครับ ได้แล้วสอง ได้แล้วสามไปแล้วไป <laughs> โอ้กว่าจะผ่านนะ เดี๋ยวสองง่ายๆอยู่มั้งโอ้โหเกลียดจริงเลยอันเนี้ย อ๋อ เฮ้ยอุ้ยได้ว่ะ ไอ้บ้าได้ปุ๊บตกเลย <laughs> โอ้ my god โอเคไปยาวๆมาจัดไป โอเคมา โอ้ผ่านสักทีเยี่ยม บันไดแก โอ้ my god โอ้โห ติดหัวไหม ติดหัว โอ้ ไปเร็วไปเร็ว <laughs> ไปเร็ว ไปเร็ว อ่าอ๋ออ๋ออยู่นี่นี่เอง อ๋อ มาไอ้ตรงนั้นน่ะไม่ชอบเลยนะฮะ มา ติดหัวไหม ติดหัวไหมไม่ติดนะครับ มา โอเค ผ่านทีเดียวเหอะนะฮะ นะฮะไปเลย <laughs> ทีเดียวเหอะ เร็วเร็วสี่เลเวล เลเวล เลเวลสี่ไป let's go อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ ทำไมบันไดเยอะจังวะแบบนี้ อ่ะบันไดมันเยอะยัง โอ้เกือบไม่ลง เกือบไม่ลง เกือบลงเกือบล่วงต้องพูดงี้เกือบไม่ลงอะไรงง <laughs> โอ้ my god อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าติดหัวพอ อย่าติดหัวเป็นพอ ติดหัว เอาตามสติได้ เฮ้ยตรงนี้แหละเอาแล้ว ไอ้เปลโอ้น้อง my god โอ้ ฮู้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  ใจเย็นใจเย็นมา มามา มา เก่งเก่งเก่ง นี่แหละตรงเนี้ยถ้าผ่านตรงนี้ก็ ชิวชิว ชิวชิวเลย ชิวชิวบ้าอะไรเนี่ยชิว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  ชิวชิวไปเร็วไป ไปเร็ว โอ้ map โอ้สุดยอด โอ้โห stage ห้าเลเวลห้านะครับผมอะไรอ่ะอ๋ออะไรอ่ะ ลองไปดูดิ อ๋อ กันตก โอเคกันตก โอ้โอ้อุ้ยเฮ้ยอันนี้อย่าอย่าให้เหมือนมีไอ้ตรงบล็อกอะบล็อกบล็อกอิฐอะไม่เอาอะ ไม่เอานะพวก ไม่เอานะ โอ้ใครตก เอ้ยอย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยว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 เราตก ไม่ได้ ไม่แล้วมันจะมีใครตกวะตอนนี้ โอเคนั่นแหละน่านี่ไม่ไม่ได้กระโดดอ่ะ มาโอ้ ชอบอ่ะสีขาวเนี่ย อ่า จัดไปยาวๆมามามาเยี่ยม ไม่ได้ปีนรู้ไม่ได้ปีนบันไดเลย เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวข้างหน้ามันมีไม่ได้นั่นแหละข้างหน้ามันมีเราลืมเล่นเลยจัดไป จัดไป จัดไป เฮ้ยโอเคติดหัว ไม่ติดติดหัว ไม่ติดติดหัวไหมไม่ติดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอย่าเล่นงี้เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ เริ่มมีติดหัวแล้วอ่ะ มันเริ่มมีติดหัวแล้ว เสียวโดนนะเพราะเมื่อกี้ถ้า user เห็นมาแบบมันติดมันติดได้นะมันติดหัวได้ นะฮะ อ่าฮะ อย่าตกไม่เอาโอเค เฮ้ยเราต้องมองข้างบนด้วยดิ เรามองแต่ข้างล่างก็ ตกก็เจริญ เจริญมา แบบแบบนั้นไอ้บ้าเอ้ยเจริญจริงๆ แบบนี้วันนี้วันพุธใช่ไหมวันที่เท่าไหร่วะ ไม่ต้องขี้เกียจดูเลย แต่เลย วันพุธเหรออ๋อพรุ่งนี้วันที่สิบห้าวันพฤหัสวันที่สิบห้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่สิบห้าวันนี้ก็น่าจะสิบสี่ วันพุธโอเคมามาสิบสามวันอังคารโอเคเรียบร้อยนะฮะ map นี้มันมีหลายเวอร์ชันนะครับผมแต่แค่มันเปลี่ยนเปลี่ยนรูปร่าง map ให้มันสวยขึ้นนะฮะผมเลยแบบอืมสะอาดตาแบบเอาสะอาดตาไอ้บราเอ้ย เอายิงนะ เดี๋ยวนี้รู้สึกแปลกๆกับคีย์บอร์ดมากอะไม่เหมือนไม่ชินอะไม่ชินเนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกไม่ชินเลย ไม่ชินกับคีย์บอร์ดเลยนะจริงๆ <laughs> ตอนนี้ไม่ชินกับคีย์บอร์ดมากคีย์บอร์ดเนี้ยคือแบบไม่ได้โทษนะ คือแบบอยากให้ user เห็นสภาพโต๊ะมากอะตอนเนี้ยคือตรงล้อเลื่อนอะล้อเลื่อนตรงไอ้ตรงอ่าคีย์บอร์ดใช่ป่ะบอกเลยฮะพังนะฮะเลยแบบต้องมาเล่นแบบทุลักทุเลนิดนึงตอนนี้มันเพิ่งพังที่พี่ที่ user ได้ยินเสียงตอนคลิปที่แล้วอะไอ้โป้งนั่นแหละไอ้ลูกไอ้ลูกเลื่อนอะไอ้ไอ้ตัวล้อล้อเลื่อนอะล้อเลื่อนตรงตรงอ่าแป้นคีย์บอร์ดอะหลุด <laughs> คือแบบ เออ <laughs> คือในคลิปก็ได้ยินเสียงกันทั้งคู่เลยอะแบบ โอเค หักหักอะเวลาวันนั้นนะหักเลยอะแบบ ไม่ถนัดเลย <laughs> ถ้าผมเล่นผ่านนี่แบบโอ้โห คือแบบ เออเหมือนแบบได้เหมือนได้ฝึกอีกทีแล้วผมนะครับผมได้ไอคอมใหม่ไอ้โต๊ะใหม่อีกรอบนะแล้วเป็นแบบ อ่าลูกเล่นดีขึ้นนะโอ้ผมว่าชิลอะชิลกว่านี้ด้วย อันนี้เล่นลำบากมากอะจริงๆเล่นคีย์บอร์ดลำบากมากเมาส์ด้วย มันแบบไม่ได้สมดุลเหมือนเหมือนอันที่แล้วนะฮะคืออันนี้มันแบบมันหักอะ <laughs> ตรงตรงเลื่อนอะตรงเลื่อนมันหักอะก็จะป่ะคือแบบลองคิดสภาพดิไอตรงที่ลิ้นชักอะลิ้นชักที่ดึงตรงคีย์บอร์ดออกอะไอชิบหายเอ้ย ตอนนี้เล่นไม่ถนัดบอกเลย user คือไม่ได้โทษแต่โทษโทษโต๊ะเนี่ย <laughs> หักคือเดี๋ยวต้องให้ user ไปดูไอคลิปไอที่แบบอะไรอ่าเลดวูอะไอสักอะไรวะไอเลดอะไอเลดอะอะไรวะ ชื่ออะไร PARKOUR เลดหรืออะไรวะ คลิปคลิปคลิปก่อนหน้าเนี้ยไอที่เป็นวูทั้งอันอะ ไอ้บ้าเดี๋ยวเจริญ <laughs> เล่นไม่ถนัดจริงเลยเนี่ยคีย์บอร์ดพังเนี่ยไม่ใช่เด็กคีย์บอร์ดพังไอ้โต๊ะโต๊ะเลื่อนเนี่ยคือแบบ นะฮะมาเดี๋ยวตัดไปตรง อ่าตรงโน้นแล้วกัน มาตัวนี้จะตกอีกไหม <laughs> ถึงบันไดตรงนี้นะข้างหน้าข้างบนเหลือก็เรื่อยๆถ้าตกอีกนะไม่เอานะไม่เอานะรอก่อนอุตส่าห์ตัดมาตรงนี้แล้ว นะฮะ โอเค ตรงนี้ที่ผมคุยอยู่เนี่ยแล้วก็ตก นี่แหละข้างบนนี้แหละ โอเค โอเคอย่ารีบอย่ารีบไม่เอาไม่รีบ เยี่ยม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  คือสภาพคีย์บอร์ดอยากพูดอีกรอบ <laughs> จะซื้อใหม่แล้วไม่ไหวแล้วไม่ใช่ดิแป้นพิมพ์ไอ้ไม่ใช่ดิอะไรวะโต๊ะโต๊ะคอม มั่วโต๊ะคอมโอเค โอ้ my god โอเคมาเลเวล แล้วเจ็ดแล้วเหรอคือแบบ เราเล่นอันนั้นนานไปซะแบบเออเลเวลเจ็ดแล้วเหรอ ฮะ <laughs> เราเล่นนานไปใช่ไหมเมื่อกี้ ไอ้แบบง่ายๆมันก็ง่ายจริงๆกันนะ เนี่ยง่ายก็ง่ายนะ <laughs> ไออันที่แบบเราก็แบบ fail fail เอา fail เอาคืออะไรอันนี้แปดโอเค มาโอ้โหติดหัวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ยันวนด้วยเหรอ โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ What โอเค โอเค โอ้ ติดหัวไหม โอ้โห โอ้โห เออ ขอบคุณขอให้มีแบบ save แบบนี้ได้ไหม ขอให้มีแบบ save แบบนี้ได้อีกได้ No Oh my god ติดหัวไหมไม่ติด มันให้แปลงร่างอะ ลองเสียงดู No ไม่ได้เล่นเลย <laughs> จริงๆตรงนั้นผ่านนะถ้ากระโดดดีๆอะนะฮะเฮ้ยเราเล่นอีกรอบดีไหม เล่นอีกรอบนึง no no ไม่น่าเล่นแล้วเอาต่อไปเล่นดีๆแล้วขี้เกียจเล่นนั่นตรงบันไดด้วย <laughs> ขี้เกียจเล่นเนี่ยขี้เกียจเล่นด้วยนะขี้เกียจเล่นตรงบันไดอะครับไม่ใช่เลยเลย โอเคจัดไปยาวๆครับผม เยี่ยม เฮ้ยไม่เล่นละ มาข้างล่างไป มาไปข้างล่าง มาแต่ให้เราเล่นตรงนี้ก็เอา มามามาให้เล่นมา มาก็เล่นมามาก็เล่นมา ให้มาเล่นก็เล่นมาไม่เอาไม่ตก ไม่เอา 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 เออ แค่นี้เราเล่นตั้งแต่แรกก็ผ่านแล้วแหละแหมมัวแต่เล่นไง โอเค โอเค แค่นี้เละแค่นี้ก็ผ่านแล้วไม่น่าเล่นเลย ไม่น่าเล่นเลยอ่ะยิงไม่น่าเล่นเลย อ่า save เหรอแล้วมันให้อ๋อ อ๋อ โอเค ไฟรั่วก็ค่อยว่ากันนะครับผม ไงก็ spawn เลย spawn point เลยครับผม <laughs> น่าจะตกก็ต้องตายนะฮะ เราก็อย่าตกเลยกัน มาอย่าตกอย่าตกเนี่ยอย่าพูดว่าห้ามตกเนี่ยตกที่ตกที่ที่ตกทุกทีนั่นตกทุกที อ่าทางนี้ไปได้เปล่า มันไปได้หลายทางใช่ไหม ไป ไม่ได้นี่เฮ้ยเฮ้ยอึดว่ะเอาอึดว่ะเกาะอึด โอเค ดีดีดี เกาะอึด อันนี้ดินั่นเนี่ย คือไปทางไหนวะ <laughs> ต่อจากตรงนั้นอะ เนี่ยตรงเนี้ย ทางขวาเหรอ ใช่เหรอ เราลองไปข้างหน้าดิ ข้างหน้าน่าจะผ่านอ๋อ อืม ต้องอย่างงี้เราเล่นหาเรื่องลัด โอเค ติดหัว เอออย่างนี้สิเราเมื่อกี้เราไปทางผิดใช่ไหม โอเค ค่อยน่าเล่น <laughs> จัดไปวัยรุ่นวัยรุ่นใกล้ถึงแล้วอย่าตกไม่เอาไม่เอา โอเคเบสไปแล้วไป โอ้โห map map สุดยอด map map สุดยอด map นั้นสุดยอดมาก เอ่อไปไหนต่อล่ะ โอเคทางนี้ คืออ๋ออ๋อ นี่เหรอ <laughs> เราต้องเล่นตามตามทางครับตามทางตามทางต้องเล่นตามทาง เราลัดเลย <laughs> เมื่อกี้จะผ่านก็ผ่านนะ โอเค จัม อ๋อ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ โดดลงข้างล่างมองทางอยู่ไงไม่ใช่อะไรครับผมน่ะ ติดหัวไหมไม่ติด เฮ้ยไม่ติดโอเคโอเคโอเคไปไปเฮ้ย โอ้ my god ตรงนี้แล้วเหรอไม่เอาไปแล้ว เยี่ยม โอ้ my god มา มายาวๆมาน้องมา มาแมปนายมามาเล่นเล่นทุลักทุเลมากกันตอนนี้ เออ เออฮะ เราต้องวัด อืม อืม โอเค โอ้โห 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 เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โหโอ้โหไปแล้ว <laughs> เฮ้ยครั้งแรกนะเนี่ยผ่านเลย ครั้งแรกนะเนี่ย เฉพาะแบบที่กระโดดอย่างนี้นะ โอ้โห นายจ๋า คือ ไม่ <laughs> ไม่สงสารคนเล่นเลยเหรอ โอ้ไม่สงสารคนเล่นเลยแบบนี้บอกเลยแกล้งคนเล่นมาก <laughs> รู้ว่านี่เยอะจังเลย ฮะ รู้ว่าเยอะจัง เออ อ๋อ เมื่อกี้เรากระโดดไปไหนวะ โอเค อ๋อ โอเค อ่า โดดตรงโน้นมานี่โอเค อืมไม่ได้ไม่รัดไม่เอาไม่รัด ขวาซ้ายอะไรดีขวาซ้ายอะไรดี <laughs> ไปไหนต่อล่ะครับคุณ อ่า อันนี้ถ้าทางทางตัน ต้องตรงนี้สิ อืมโอ้โห คือคิดสภาพแล้วว่ามันไปได้เหรอ เอาไปได้ไปได้ ไปได้เหรอ <laughs> คือหาทางอยู่เนี่ย อันนี้ เฮ้ย ไม่รู้อ่ะ มันสร้างมาไงเราก็เล่นงั้นอะมา อ่า มันโดดตรงนี้เหรอ อ๋อเล่นตามทางหน่อยเล่นตามทางหน่อย โอ้โห ติดหัวทีนี่ไม่ไม่ใช่เลยเนี่ยไม่ใช่เรื่องเลยเนี่ย อีกแล้วเหรอ ไม่มี save ให้ด้วย โอ้โหผ่าน โอเค ติดหัวไหม ไม่ติด โอ้ เฮ้ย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 ไปแล้วโอ้เกียบเป็ด เยี่ยมมาถึงตรงนี้แล้วเหรออย่าอย่าหาเรื่อง ใช่ใช่ไหม โอ้โห Let's go เยี่ยม แค่ อะไรอะ น้ำธรรมดาเนี่ยอยู่น้ำอะ กินไหม อ๋อฮะ รถไฟ Let's go มันขับเอง ไป โอ้โหแบบนี้แบบ เออคือแบบ <laughs> ไม่คิดไงว่าแบบจะแบบมันจะยากหรือยากก็ยากนะแต่ <laughs> ไม่อยากถ่ายรูป <laughs> ไม่อยากถ่ายรูปโต๊ะโต๊ะสภาพตอนนี้คือต้องเอาคีย์บอร์ดไว้ข้างบนใกล้ๆหน้าจอเลยครับเล่นลำบากมากคือโต๊ะคือ <laughs> โอ้ my god อะ โอเคมา เลเวลสามเลเวลสิบสามมา มาเราตกหลายรอบ user ไม่ค่อยตกหรอกเพราะอะไรโต๊ะดี โต๊ะเขาดี โอเค ต้องเล่นแบบ เมื่อกี้ เมื่อกี้หัวคิดอะหัวหัวติดหัวติด เออแค่นี้ไอ้ยุ่งอะ เจริญ โดนหนึ่งบล็อกสามบล็อกสองบล็อกสองบล็อก เมื่อกี้ติดอะไรตรงนี้ โอ้ my god สิบสี่ โอ้โห แป๊บนะ อะไรอะ ประตู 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 เดี๋ยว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  ประตูเหรอ ประตู ทำไมเปิดอาซ้ายไปงั้นนะ แบ็คบักเหรอ บักชัวร์โอ้โหผ่าน ผ่าน ผ่าน ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ผ่านแล้วนะ ผ่านแล้วนะ บักเหรอ ประตูบัก เออดี ขอบคุณ คิดว่ามันจะแบบ เออ แบบ มันจะปิด ไม่ปิดฮะ โอเค รีบไปเลยว่ะ รีบไปเลย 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 รีบ รีบ no เออ my god เอ้า ทางนี้ก็ได้ เอ้า จะหมุนรอบร้อย สามสามร้อยสิบองศาทำไม มาลองเล่นทางดิ เฮ้ย น่ะ ตรงนี้เข้าเลย เอ้า จบแล้วครับผม โอเค ก็จะจบนะ โอเค ก็ มาเหมือนเดิมครับ ก็ซียูทุกท่านคำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยณที่นี้ด้วยครับ วันนี้ก็อาจจะคลิปนาน เพราะว่ามีปัญหาเรื่องคีย์บอร์ดกับโต๊ะคอมนิดหน่อย โอเค อย่าลืมกันไลค์และติดตามไปด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม วู้ฮู้